สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าหายไปนานมากเลย ซึ่งเป็นประโยคที่ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็หายไปนานจริงๆ เนื่องจากเราก็มีภารกิจยุ่งๆหลายอย่างนะครับ แต่พอนึกไปนึกมาแล้วเนี่ย แท้ที่จริงมันก็เกิดจากการที่เรามีวินัยไม่ดี มีการบริหารจัดการเวลาไม่ดีนะครับ พอเราเริ่มที่จะไม่ค่อยมีวินัยเนี่ย มัน มันช่วยเราไวมากเลยนะครับ ก็คือช่วยทำให้เรามีวินัยที่แย่ลงมากๆเลยทีเดียวเนี่ย ซึ่งมัน มันแปลกมากเลยเนาะเวลาเราทำอะไรที่มันดีมีวินัยต่อเนื่องเนี่ยนานๆนะครับ เช่นทำทุกวันเนี่ยอัดพอดแคสต์ทุกวันต่อเนื่องกันสองเดือนเนี่ย ซึ่งมันก็ดูเป็นนิสัยที่ดีแล้วนะครับ แต่ทันทีที่เราเริ่มที่จะหลุดออกนอกกรอบเนี่ย มันก็พาเราไปไกลเหมือนกันนะครับ ที่จะไม่ทำในสิ่งที่มันดี แล้วก็มีวินัยอย่างต่อเนื่อง มันเปรียบเหมือนกับชีวิตของมนุษย์นะครับก็คือมนุษย์เราส่วนใหญ่ก็มักจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันง่ายสบายๆ หรือว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเนี่ย เราก็มักจะไปสิ่งนั้นนะครับ และสุดท้ายมันก็ไหลตามไปจนวันหนึ่งที่มีคนมาทักหรือมีสติกลับมาเนี่ย ก็เริ่มที่จะย้อนกลับมาในเส้นทางที่มันดีมากขึ้นนะครับ อย่างวันนี้เองก็ก็กลับมานะครับ กลับมาทำพอดแคสต์ เพราะว่ารู้สึกว่ามันนานมากเกินไป แล้วก็นึกถึงหลายๆอย่างที่เราเนี่ยเคยติดตามพอดแคสต์คนหนึ่งแล้วปรากฏเขาว่าหายไปเนี่ย มันรู้สึก รู้สึกเสียดาย เสียใจนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่กลับมา เราก็อาจจะคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ ว่าก็อาจจะมีบางท่านก็ติดตามพอดแคสต์อยู่ แล้วตอนนี้ปราโมทย์หายไปไหนอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะกลับมาทำอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้นะครับ เนื่องจากมีโอกาสได้อ่านหนังสือตื่นรู้ของสสสเนี่ย ก็คือสำนักพิมพ์สุข Publishing นะครับ เล่มนี้ผมเอามาอ่านแล้วปรากฏว่าคำนิยมเยอะมาก เยอะจนแบบรู้สึกว่าเอานี่ยังไม่เข้าเนื้อหาอีกเหรอ แต่คำนิยมที่เขียนในหนังสือเล่มนี้ก็มาจากคนดังๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลด็อกเตอร์วรพัฒน์นะครับ ผู้เจริญ แล้วก็ หลายคนเลยครับก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเยอะนะครับเดี๋ยวบางที ก็อาจจะ ดังในความรู้สึกผมนะครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ดังนะก็ลองไปหาอ่านเล่มนี้ดีมากเลยครับเขาจะพูดเกี่ยวกับไอกระบวนการตื่นรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่คงไม่ได้เป็นลักษณะมารีวิว เกี่ยวกับเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะครับคือด้วยความที่เราอยู่ในวงการด้านความปลอดภัยเนี่ย แล้วเราก็ศึกษาเรื่อง coaching มาด้วยซึ่ง สิ่งที่ โค้ชเนี่ยเขาแนะนำมากๆคือต้องสร้างเรื่องของ awareness ก็คือเรื่องความตระหนักรู้ให้กับผู้ที่มารับการโค้ชแต่ถ้าเรามองในเรื่องของ safety เนี่ยเราสามารถนำการโค้ชไปใช้ได้เช่นเดียวกันและสิ่งที่เรานำไปใช้ในการ ทำให้คนเกิดความปลอดภัยด้วยการโค้ชตรงเนี้ย มันก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของการสร้าง awareness เรื่องของความตระหนักรู้ ซึ่งมันมี เรื่องของ กระบวนการในเรียนรู้เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฟา กระบวนกรผมก็เพิ่งเรียนจบมานะครับคือถ้าเทียบแล้วเนี่ยที่ลงไปเรียนกระบวนกรเนี่ยเบ็ดเสร็จน่าจะมากกว่าสามสิบวัน นะครับ เรียนกันแบบ หน้ามืดกันเลยทีเดียวนะครับก็สนุกสนานได้เพื่อนได้ อาจารย์ได้พี่ๆน้องๆทำกิจกรรมกันนะครับเห็นอะไรหลายอย่างแล้วก็ยังยังติดต่อกัน ก็สุดท้ายในเรื่องของกระบวนกรเนี่ย หนังสือหลายเล่มที่เขาพูดถึงก็จะย้อนไปที่เรื่องของ awareness ทำยังไงก็ได้ให้ อ่า เขาเรียกว่าคนที่เข้ามาอยู่ในกระบวนการเนี่ยเกิด awareness เกิดความตระหนักรู้แม้กระทั่งเรื่องของ coaching ก็เหมือนกันการ training ก็เช่นเดียวกันนะครับคือแทบทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันย้อนมาที่เรื่องของ awareness โดย awareness มันก็เกิดจากในสภาวะที่เรามีความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆหรือมีสตินั่นแหละนะครับมันก็ช่วยทำให้เรา เราปราศจากกิเลสแล้วเราก็เริ่มเห็นความจริงซึ่งมันก็คือปัญญาและปัญญาที่เรามีตรงเนี้ยมันก็ช่วยทำให้เรามีทางออกใหม่ๆก็เปรียบเสมือนเป็นการตระหนักรู้เกิดเป็น aha moment ที่มันเกิดขึ้นเป็นภาษาโค้ชนะครับในหนังสือของ สุข Publishing เนี่ยที่ชื่อว่าตื่นรู้นะครับก็ เขาพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องของ awareness เนี่ยเกิดได้อะไร เกิดได้อย่างไรนะครับก็จะแบ่งอันดับแรกคือเกิดจากการตั้งคำถามนะ สองเกิดจากการที่เรามีประสบการณ์หนักๆกับชีวิตเชิงบวก สามประสบการณ์ โอ้โทษทีประสบการณ์หนักๆควรจะเป็นเชิงลบนะครับแล้วก็สามก็คือมีประสบการณ์ดีๆเชิงบวกแล้วก็สี่คือเรื่องของการที่เราได้มีโอกาสได้ฟังได้อ่านนะครับรวมไปถึง ได้ศึกษาค้นพบเนี่ยว่า มันเป็น keyword หรือเป็นประโยชน์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ ก็คือจะมีประมาณสี่อย่างนะครับที่ผมจำได้นะ อาจจะมีมากกว่านี้เพราะว่า วันนี้ไม่มีสคริปต์เลยก็คือเอาแค่ว่าเราอ่านแล้วอินแล้วก็มาแชร์มาเล่าสู่กันฟัง พูดถึงตัวแรกก่อนก็คือเรื่องของการสร้าง awareness โดยการตั้งคำถามนะครับซึ่งในกระบวนการโค้ชเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับเพราะว่า ผมเองก็เป็นโค้ชแล้วผมก็ มีโอกาสได้ ทำการโค้ชให้กับผู้มารับการโค้ชเนี่ยหลายคน และสิ่งที่ผมรู้สึกดีก็คือว่าเขาเริ่มมี awareness เกิดขึ้นถึงแม้อาจจะไม่ได้เป็น aha moment ขึ้นมาขนาดนั้นแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะมีสติแล้วก็มีความตระหนักรู้ในตัวเอง และผู้อื่นมากขึ้นนะครับก็การตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย เคยมีเหตุการณ์หนึ่งของจอห์นซีแม็กเวลล์ซึ่งเขาเป็น นักพูดนะครับสมัยนั้นเขาเป็นบาทหลวงแล้วก็พูดอยู่ในโบสถ์ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วผู้ชายคนเนี้ยเขาถามจอห์นซีแม็กเวลล์ว่าคุณมี agenda ไหมอะไรเงี้ยเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง จอห์นซีแม็กเวลล์ก็แปลกใจว่าเออเนี่ยทำไมต้องมี agenda ด้วยหรอแล้วเขากลับมาทบทวนว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องมีดีหว่าอันนี้ก็เป็น aha moment ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย โอ้โหเติบโตยิ่งใหญ่นะครับเป็นคนที่พูดเรื่องของผู้นำได้ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับก็คือเกิดจากการที่เขาถูกตั้งคำถามนั่นเองนะครับสองก็คือเคยมีประสบการณ์แย่ๆกับชีวิตนะครับก็ มีเหตุการณ์อย่างของคุณ นิ้วกลมเนี่ย นะครับเขาเคยมีความเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับแล้วจนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งรักมากนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้มาบอกเลิก แล้วก็พบว่าเธอเองก็มีมีแฟนใหม่ คุณนิกรมเล่าให้ฟังว่านาทีนั้นเนี่ยบนพื้นที่ยืนอยู่เนี่ยมันไร้ซึ่งแรงโน้มถ่วง เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรยึดเกาะแล้วก็มีอาการทรุดแบบ หนักมากอะครับแล้วก็ทำให้ ไอความเชื่อที่เชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนี่ยมันพังทลายลงนั่นหมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าถ้าพยายามแล้วมันจะประสบความสำเร็จ ซึ่งในหลักความเป็นจริงมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้สำหรับคนใน ระยะเวลาชีวิตหนึ่งนะครับนะอย่างแม้กระทั่งการผลิตไฟฟ้าเองเนี่ยเอดิสันเองเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีคนศึกษามาก่อนครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มาสำเร็จในยุคของเอดิสัน นะครับก็คือ ทำให้เขาตระหนักรู้ว่าเฮ้ยพยายามไปบางทีมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะเว้ยมองโลกตามความจริงมากขึ้นนะครับตั้งแต่นั้นมาก็ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับแม้กระทั่งคนที่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆกับชีวิตเนี่ย หรือเอายกตัวอย่างคนที่เป็นโควิดนะครับเคยมีเรื่องเล่าให้ฟังจากพยาบาลคนหนึ่ง เขาบอกว่าไอ้เพื่อนร่วมงานคนเนี่ยมันบอกโควิดเนี่ยไม่มีจริงบนโลกใบนี้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับว่าเรากำลังถูกหลอกอยู่เขาใส่หน้ากากกันมันก็ไม่ฉีดวัคซีนมี ออโทษทีครับ มีหน้ากากก็ไม่ยอมใส่วัคซีนก็ไม่ฉีดสุดท้ายเป็นนะครับและเกือบตาย <laughs> คือตัวเองคงมีโรคประจำตัวเยอะก็เลยอาการหนักตั้งแต่นั้นมาใส่หน้ากากตลอดเวลาและมากกว่านั้นเนี่ยยังไปชวนคนนู้นคนนี้เนี่ยให้ไปฉีดวัคซีนให้ไปใส่หน้ากากให้มีสุขอนามัยที่ดีเนี่ย อันนี้มันบ่งบอกอะไรครับบ่งบอกว่าคุณไปโดนอะไรหนักๆมากับชีวิตเหมือนสุภาษิตฝรั่งที่บอกว่า no pain no gain ถ้าคุณไม่เคยเจ็บปวดเนี่ย คุณไม่เติบโตดังนั้นเนี่ยถ้ามองในเคสของพี่คนเนี้ยนะครับที่เคยติดโควิดเกือบตายมาเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ อีกอันนึงก็คือการที่เรามีประสบการณ์เชิงบวก แล้วเราก็ทำทำสิ่งนั้นซ้ำๆนะครับก็คือเกิดความตระหนักรู้มากขึ้นโดยเฉพาะพวกคำชื่นชมอะเนาะ มีผลมากนะครับมีผลมากก็คือทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยโอ้มันดีจังเลย เคยมีพี่คนหนึ่งนะครับเขาก็เป็นสาวโรงงานนะเนาะแต่เป็นคนเหนือซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ดูดูโงเห้งเนี่ยน่าจะทำงานในตำแหน่งที่สูงกว่า worker นะขออภัยนะครับที่ที่ไม่ได้แบบ อะไรนะแต่คือให้เราเทียบดูแล้วกันดูเขาไม่น่าจะเป็นคนที่ทำงานใน ในชั้นแรงงานอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปรากฏเขาก็ได้ได้สามีน่าจะเป็นวิศวกรเป็นผู้รับเหมาด้วย แล้วพี่คนเนี้ยก็แบบ เก่งงานรับเหมาไปด้วยนะครับเป็นคนช่างสังเกต จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็เงินเยอะมากเลยเนาะก็ไปบริจาคให้กับเด็กยากจนสั่งข้าวผัดกุ้งอย่างดีเลย เด็กเนี่ยโอ้โหตั้งหลายร้อยคนก้มกราบนะครับเขาบอกวันนั้นน้ำตาไหลแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีและก็จะทำแบบนี้ต่อไปจะไม่ช่วยแค่เฉพาะ นักเรียนที่ยากจนแต่จะช่วยคนด้อยโอกาสต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือมี awareness เกิดขึ้นจากบางทีอาจจะไม่คิดจะช่วยใครแต่พอได้ช่วยแล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องของแรงบวกเสริมทำให้เขาตัดสินใจที่จะช่วยคนอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อันที่สี่อันสุดท้ายก็คือจากการที่เราได้อ่านได้ฟัง ข้อความหรือบทความดีๆเนี่ย นะ ก็ทำให้เรามี awareness มีความตระหนักมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่าง ผมเคยฟังอาจารย์ท่านหนึ่งเขาพูดนะคำนี้โคตรแรงเลยเขาบอกว่าเลยนะ ถ้าเราทำตัวกระจอกกระจอกเราก็จะเป็นลูกกระจอกเขาตลอดชีวิต คือฟังแล้วแบบ มันเหมือนจะขำนะแต่คือถ้าทุกวันนี้เรายังทำตัวแบบกระจอกกระจอกเนี่ย แล้วเราก็คงเป็นโรคกระจอกก็ต่อไปนะครับถูกเขากดหัวใช้หรือไม่เห็นคุณค่าหรือไม่ให้เกียรติทางสังคมด้อยค่าเงี้ย เออมันทำให้เราเกิดแรงผลัก แล้วก็เกิด อ่า motivation ภายในเกิดการสั่นสะเทือนนะครับรวมไปถึงผมเคยมี มีโอกาสไปถามอาจารย์ท่านเนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมมี คนรู้จักกันเขาไปทำธุรกิจเราไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ไม่ค่อยดีเลย ไม่ success สักเรื่องเลยอาจารย์ทำไงดี อาจารย์บอกว่า มันไม่เอาจริง เออสั้นๆเว้ยคำนี้เป็น concept มันไม่เอาจริง เราก็กลับมานั่งดูไว้อะไรหลายอย่างที่เราทำแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็คือเราเองก็ไม่เอาจริง นะเราเองก็ไม่เอาจริง อย่าง YouTube ที่ผมทำเนี่ย อ่าผมก็ตั้งชื่อเป็น ชื่อว่า The Safety Coach นะ ที เอช ปรากฏว่ามันก็ยังมี follower ไม่ถึง สองพัน เนี่ย หรือเปล่าวะหรือ สามพัน แล้วไม่รู้นะครับไม่ถึง สามพัน นะไม่ถึง สามพัน ก็ก็รู้สึกว่ากลับมามองตัวเองเอ๊ะเราไม่ได้เอาจริงเอาจังกับมันเท่าไหร่เว้ย ไม่ได้แบบโพสต์สม่ำเสมอไม่ค่อยตั้งใจทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยนะครับแต่ถ้าใน Facebook เนี่ยเพจ The Safety Coach ผมว่าผมจริงจังพอสมควรนะ คือโพสต์อาจจะไม่ทุกวันแต่ก็จันทร์ถึงศุกร์ โพสต์สม่ำเสมอซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมี อ่า follower เยอะนะครับรวมไปถึงตอนนี้ก็น่าจะเกือบ สองหมื่น ถ้าเทียบกับเพจอื่นก็ไม่เยอะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ safety แค่นี้ผมก็ถือว่าเยอะมากๆละ แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับ บริษัทแห่งหนึ่งแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งและจริงๆก็มีหลายแบรนด์นะครับที่ ที่ให้ผมไปช่วยไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหรือว่าไปพูดไปอะไรก็ตามเนี่ยนะครับรีวิว Product ก็มีบ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเอาจริงครับแต่เอาจริงตรงเนี้ยก็คือเกิดจากที่เราไปได้ยินประโยคดีๆมาสักประโยคหนึ่งเนี่ยนะครับอย่าทำตัวกระจอกกระจอกก็จะเป็นลูกกระจอกเขาตลอดชีวิตอะไรที่ทำไม่สำเร็จก็เพราะเรามันไม่เอาจริงอย่างเงี้ย เออมันช่วยให้เราฉุกคิดหลายอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งอย่างหลายคนที่ผมไปสอน safety เนี่ยเขาจะชอบประโยคนี้ที่ผมบอกว่า ถ้าเราคิดว่าความปลอดภัยคือค่าใช้จ่ายลองนึกถึงค่าใช้จ่ายซึ่งเกิดจากความไม่ปลอดภัยดูสินะครับบางคนถึงขนาดยกมือแล้วก็บอกอาจารย์พูดอีกรอบหนึ่งจดไม่ทันนะครับหรือแม้กระทั่งบางประโยคที่พูดว่าความปลอดภัยไม่ใช่สิทธิพิเศษของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันคือสิทธิพื้นฐานของทุกคนทุกระดับนะครับ นายจ้างบางคนพอฟังแล้วก็เกิดอาการสะดุ้งเฮือกนะครับว่าเออจริงเว้ยเราไปเอาเปรียบเขามากเกินไปเราไปให้ อุปกรณ์ พี พี อี กับพวก วี ไอ พี หรือแขกที่มาเยี่ยมชมโรงงานเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในจุดเสี่ยงแต่ว่าลูกน้องล่ะ โอ้โหอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงจังแต่เขาได้แค่ผ้าปิดจมูกดังนั้นเราควรจะ ให้มันเป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคนทุกระดับ มากกว่าเป็นสิทธิพิเศษของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เราสามารถนำไปใช้นะครับไม่ว่าใครจะอยู่ในบทบาทของเทรนเนอร์ โค้ชกระบวนกรหรือว่าเป็นที่ปรึกษานะครับก็มีข้อคิดให้สี่ข้อเนอะ เอาไปใช้เป็น awareness ในเรื่องความปลอดภัยก็ได้หรือว่าในเรื่องอื่นก็ได้ก็คือหนึ่ง ตั้งคำถามครับ สอง มีประสบการณ์ที่ ร้ายแรงหรือเจ็บปวดที่มันเข้มข้นกับตัวเองแต่อันนี้คงไม่ต้องให้เขาลองนะครับอาจจะมี case study ต่างๆมาเล่าให้ฟังบ่อยๆก็ได้สามก็คือมีประสบการณ์เชิงบวกนะแล้วก็สี่ก็คือมีโอกาสได้อ่านได้ฟัง บทความหรือคำพูดดีๆที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่อย่างที่ทำให้เกิดเรื่องของ awareness รวมถึง safety awareness ก็เอาไป เลือกใช้ไปปรับปรุงได้นะครับ ก็ก่อนที่จะจบพอดแคสต์ในวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคมเนี่ยผมจะมีจัด หลักสูตรนะครับสำหรับช่วยจป.ที่ยังไม่ได้เก็บชั่วโมงครบสิบสองชั่วโมงตามกฎหมายใหม่นะคือผมจะสอนสองวันหกชั่วโมงในหัวข้อผู้นำด้านความปลอดภัย และการโค้ชเพื่อความปลอดภัยนะครับ Safety Leadership and Safety Coaching ที่ โรงแรม จัสมิน สุขุมวิท ยี่สิบสาม นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด หรือ at line official นะครับ at the safety coach นะครับ at the safety coach หรือถ้าไปไหนไม่ถูกก็ไปที่ เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ปราโมทโอ ดอท คอม นะครับก็ถ้าสนใจก็มาเรียนได้นะครับหรือถ้าคิดว่ามีประโยชน์ต่อ เพื่อนร่วมงานเราเช่น Supervisor Manager หรือใครก็ตามที่เขาดูว่าน่าจะเป็นคนที่จะช่วยเราได้เนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัย พฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ